ลกๆใช่ปะล่ะ แต่เนี่ยมันอยู่ใน Steam มันเป็นตัวละครสองตัวที่มัน ไม่เหมือนมันเป็นไม่รู้มันเป็นเฟดหรือกันหรือเป็นเพื่อนกัน ที่มันต้องคอยช่วยกันอะ ที่มันคอยช่วยกันผ่านด่านผ่านอะไรไปดูเขาเล่นกันคือแบบ มันดูสนุกดีเฮ้ย ปิดปัดปิดปัดอะไรวะเนี่ย
ไปปั่นข้างบนไปข้างล่างผมมาเอง ไป
เอาข้างล่างมันล็อกพี่ มา ก็ดูนะพี่จะโชว์เองรอบเนี้ยตาเนี้ย โอ้โหกีชาว่ะตึงแน่เลย ไม่เป็นไรแค่กีชาเอง แค่กีชาเอง ทุกคนจู้ไปก่อนนะแต่ว่าตอนนี้ เหมือนเพื่อนจะวิ่งสองคนเลยฮะ อ๋อเชลเดอร์วิ่งเชียร์อยู่
วางแน่เลยอ่ะ
พูดไปเรื่อยไปเปื่อยมากตอนเนี้ย แล้วเครื่องอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมตาบอดมองไม่เห็นเครื่องเอาเห็นผมเห็นแล้ว ตาบอดสมชื่อจริง
เอ้า
เฮ้ย ไม่นะ อันนี้เฟสแรกใช่ไหม
ใช่
โอเคเออนี่ดิตรงนี้เห็นเอฟเฟกต์โอ้โห
มันเปลี่ยนเป็นตัวทองแน่เลย
โอ้ยผมไม่อยากไปช่วยเลยว่ะทุกคนอ๋อเพื่อนไปแล้วโอเคถ้าผมไปช่วยผมกลัวไปเป็นภาระเขาเพิ่ม ผมกลัวไปเป็นภาระเขาเพิ่มอ่ะน้องโตโน่ดีครับ อันนี้คืออะไรเป็นภาระเขาตลอดเลย เอา แล้วเรามาจุดอะไรเขาเนี่ย
อุ๊ย
เฮ้ยตัวทองอีกแล้ววะ ทองมีเร็วยังวะ <laughs> โดนผมแบบงงๆอ่ะทุกคน อย่าเอาผมต่อนะ ว่าแต่ประตูอยู่ไหนวะ ด่านนี้ประตูอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเขาจุกคมแบบคนนี้ เอา Highlights ไปลงบ้างดิ หมายถึงเอาไปลงช่องพี่อ่ะ
มึงได้
พี่จะได้แกล้งเขาว่าพี่เป็นคนเล่น
มึงได้สกิล
สวัสดีพี่แฮกค่ะ
เอาแล้วไม่สวัสดีพี่เลยเหรอ ผมเป็นเจ้าของช่องนะเนี่ย อันนี้เครื่องเตรียมแล้วใช่ไหมเนี่ย ประตูอยู่ตรงไหนวะ เราวิ่งหาประตูก่อนนะ
แอดดีค่ะพี่
อ๋อเพื่อนอยู่ประตูแล้วโอเค
ไม่โดนเลย
ผมลืมว่าผมเฮ้ยผมลืมว่าผมไม่ได้เอาขวามาแม่งเลย เกือบแล้วไหมล่ะ
พี่จีมีคนสวัสดีเยอะแล้ว ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไหนคนไหนครับไม่เห็นมีเลย ผมอยากได้สวัสดีเหมือนกันนะ ถ้าตอนผีจะตีแล้วเรากดเขาเรียกว่าอะไรอะไฟวิวเหรอที่มันพุ่งอะ แล้วมันจะหลบ damage ได้ปะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวจะลองนะ
โอ้โหตาย
ใช่ค่ะ
โอเคครับ เล่นไหมนะว่าเล่นน้อยเล่นไหม ไป ถือว่าให้เป็นผู้เสียสละแล้วกัน